ฉันอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไร ชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ ฉบับปรับปรุงใหม่เพิ่มเป็น สี่สิบสอง วัน ริควอร์เรน ผู้เขียนหนังสือที่มียอดขายอันดับหนึ่งโดยการจัดอันดับของนิวยอร์กไทมส์ หนังสือที่มียอดขายทั่วโลกมากกว่า สามสิบสอง ล้านเล่ม คำนิยมจากนิตยสารไทม์ ผู้นำทางการเมืองและนักแสดงไม่ใช่เป็นกลุ่มเดียวที่หันมาสนใจรับคำแนะนำฝ่ายจิตวิญญาณจากริควอร์เรน นับคนนับล้านไม่ว่าจะมาจากสมาคมบาสเกตบอลมืออาชีพ สมาคมกอล์ฟสตรีมืออาชีพ ไปจนถึงผู้บริหารในองค์กร นักเรียนมัธยมปลาย หรือแม้แต่นักโทษที่ถูกคุมขัง ต่างก็พูดถึงหนังสือชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ คำนิยมจากสำนักข่าว เอ บี ซี ชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ เป็นคลื่นสึนามิทางฝ่ายวิญญาณที่สะเทือนรากฐานของอเมริกาที่เกิดขึ้นในแต่ละสถานที่ที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัย มหาวิทยาลัย และสำนักงาน มันจึงเป็นมากกว่าหนังสือ แต่เป็นการเคลื่อนไหวทางฝ่ายวิญญาณ คำนำจากหนังสือพิมพ์ Los Angeles Times ริควอร์เรน มีความสามารถพิเศษในการให้ผู้คนค้นหาวัตถุประสงค์ของชีวิตที่มีความหมายและเป็นรูปธรรม คำนำจาก จอร์จ บาร์มาโพล จากการสำรวจในประเทศของเรา เหล่าศิษยาภิบาลเห็นสอดคล้องกันในหนังสือทั้งสองเล่มคือ ชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ และคริสตจักรที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ ว่าเป็นหนังสือที่มีอิทธิพลมากที่สุด และมีประโยชน์สำหรับงานรับใช้ คำนำจาก ทอม เรนเนอร์ และ เอ็ด สเตเซอร์ ไลฟ์เวย์ รีเสิร์ช มันเป็นการยากที่จะไม่พูดถึงผลกระทบที่เกิดจากหนังสือชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ และคริสตจักรที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ ที่มีต่อคริสตจักรในปัจจุบันนี้ จากการสัมภาษณ์และสำรวจของเรา หนังสือสองเล่มนี้ใช้สำหรับเป็นที่ลี้ภัยของบรรดาผู้นำในคริสตจักร ในฐานะที่เป็นหนังสือที่มีส่วนช่วยเหลือและเกิดประโยชน์มากที่สุด จากการศึกษาคริสตจักรจากสิบคณะพบว่าครึ่งหนึ่งของคริสตจักรที่ประสบความสำเร็จในการฟื้นฟูให้ความเชื่อกับกลยุทธ์ที่ขับเคลื่อนโดยวัตถุประสงค์ เพราะทำให้เกิดผลกระทบเป็นอย่างมาก ในฐานะเป็นศิษยาภิบาลผู้ก่อตั้งคริสตจักรแซดเดอร์เบิร์ก ดอกเตอร์ริควอร์เรน ได้นำไปสู่การสามัคคีธรรมของสมาชิกถึง สามหมื่น คนในรัฐแคลิฟอร์เนีย กับมหาวิทยาลัยในเมืองใหญ่ๆทั่วโลก ในฐานะของนักศาสนศาสตร์ เขาได้แสดงปาฐกถาที่มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาวิทยาลัยของลัทธิยูดาห์ และอีกจำนวนมากทั้งมหาวิทยาลัยและโรงเรียนพระคริสตธรรม ในฐานะนักยุทธศาสตร์ระดับโลก เขาเป็นผู้ให้คำแนะนำแก่ผู้นำของโลก ไม่ว่าจะเป็นสหประชาชาติ รัฐสภาของสหรัฐอเมริกา และรัฐสภาในประเทศต่างๆอีกมากมาย ริควอร์เรนยังเป็นผู้ก่อตั้งแผน พี อี เอ ซี อี เพื่อช่วยคริสตจักรในเรื่องการตั้งคริสตจักร การคืนดีระหว่างกัน การอบรมผู้นำ ช่วยเหลือผู้ยากไร้ ช่วยเหลือผู้ป่วย และให้การศึกษาแก่คนรุ่นใหม่ใน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ประเทศ ขอมอบหนังสือเล่มนี้แด่ทุกคน ก่อนที่คุณถือกำเนิดมา พระเจ้าได้ทรงวางแผนชีวิตไว้สำหรับคุณ จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่หนังสือเล่มนี้อยู่ในมือคุณ พระเจ้าทรงมีพระประสงค์ให้คุณค้นพบตัวของคุณในแบบที่พระองค์ทรงสร้างคุณ ทั้งในโลกนี้และในนิรันดร์กาล ในพระคริสต์เราได้พบว่าตนเองเป็นใครและอยู่เพื่ออะไร นานมาแล้วก่อนที่เราจะได้ยินเรื่องพระคริสต์นั้น พระองค์ได้ทรงสนพระทัยในเรา และทรงวางแผนให้เราดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยชัยชนะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัตถุประสงค์ทั้งหมดของพระองค์ ที่พระองค์กำลังทำให้สำเร็จในทุกสรรพสิ่ง เอเฟซัส บทที่หนึ่ง ข้อที่สิบเอ็ด ผมรู้สึกขอบคุณบรรดาอาจารย์และเหล่านักเขียนจำนวนมาก ทั้งในอดีตและปัจจุบันที่ได้หล่อหลอมชีวิตของผม และช่วยให้ผมได้เรียนรู้ความจริงเหล่านี้ ผมขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณสำหรับสิทธิพิเศษที่ได้แบ่งปันสิ่งเหล่านี้ให้กับคุณ สารบัญ การเดินทางด้วยวัตถุประสงค์หน้าที่สิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงเพื่อคนรุ่นใหม่หน้าที่สิบห้า พันธสัญญาของข้าพเจ้าหน้าที่สิบเจ็ด ฉันอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไร วันที่หนึ่ง ทุกสิ่งเริ่มต้นที่พระเจ้าหน้าที่ยี่สิบ วันที่สอง คุณไม่ได้เกิดมาด้วยความบังเอิญหน้าที่ยี่สิบหก วันที่สาม อะไรคือพลังขับเคลื่อนชีวิตของคุณหน้าที่สามสิบสอง วันที่สี่ คุณถูกสร้างมาเพื่อนิรันดร์กาลหน้าที่สี่สิบเอ็ด วันที่ห้า รู้จักชีวิตผ่านมุมมองของพระเจ้าหน้าที่สี่สิบหก วันที่หก ชีวิตในโลกนี้เป็นสิ่งชั่วคราวหน้าที่ห้าสิบสาม วันที่เจ็ด พระเยซูคือเหตุผลสำหรับทุกสิ่งหน้าที่ห้าสิบเก้า วัตถุประสงค์ที่หนึ่ง คุณถูกกำหนดไว้เพื่อให้พระเจ้าพอพระทัย วันที่แปด คุณถูกกำหนดไว้เพื่อให้พระเจ้าพอพระทัยหน้าที่หกสิบแปด วันที่เก้า คุณอะไรที่ทำอะไรที่คุณทำแล้วพระเจ้าทรงยิ้มหน้าที่เจ็ดสิบห้า วันที่สิบ หัวใจของการนมัสการหน้าที่แปดสิบห้า วันที่สิบเอ็ด เมื่อคุณกลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของพระเจ้าหน้าที่เก้าสิบห้า วันที่สิบสอง พัฒนามิตรภาพของคุณกับพระเจ้าหน้าที่หนึ่งร้ ร้อยสาม วันที่ สิบสาม การนมัสการที่พระเจ้าทรงพอพระทัย หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสอง วันที่ สิบสี่ เมื่อพระเมื่อพระเจ้าดูเหมือนห่างไกล หน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตถุประสงค์ที่สอง คุณถูกสร้างขึ้นมาเพื่อครอบครัวของพระเจ้า วันที่ สิบห้า คุณถูกสร้างมาเพื่อครอบครัวของพระเจ้า หน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบ วันที่ สิบหก ความรักคือสิ่งที่สำคัญที่สุด หน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด วันที่ สิบเจ็ด เพื่อจะเป็นส่วนหนึ่ง หน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วันที่ สิบแปด เผชิญชีวิตร่วมกัน หน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ วันที่ สิบเก้า ร่วมกันสร้างชุมชน หน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบ รื้อฟื้นสามัคคีธรรมที่แตกร้าว หน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด ปกป้องคริสตจักรของคุณ หน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วัตถุประสงค์ที่สาม คุณถูกสร้างให้เป็นเหมือนพระคริสต์ วันที่ ยี่สิบสอง คุณถูกสร้างให้เป็นเหมือนพระคริสต์ หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด วันที่ ยี่สิบสาม เราเติบโตอย่างไร หน้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบสี่ คุณถูกเปลี่ยนแปลงด้วยความจริง หน้าที่ สองร้อยสาม วันที่ ยี่สิบห้า คุณถูกเปลี่ยนแปลงด้วยปัญหา หน้าที่ สองร้อยสิบสอง วันที่ ยี่สิบหก เติบโตผ่านการทดลอง หน้าที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ด ชนะการทดลอง หน้าที่ สองร้อยสามสิบ วันที่ ยี่สิบแปด จำเป็นต้องใช้เวลา หน้าที่ สองร้อยสามสิบแปด วัตถุประสงค์ที่สี่ คุณถูกปั้นขึ้นมาเพื่อรับใช้พระเจ้า วันที่ ยี่สิบเก้า ยอมรับหน้าที่ซึ่งมอบหมายแก่คุณ หน้าที่ สองร้อยสี่สิบแปด วันที่ สามสิบ คุณถูกปั้นขึ้นมาเพื่อรับใช้พระเจ้า หน้าที่ สองร้อยห้าสิบหก วันที่ สามสิบเอ็ด เข้าใจในสิ่งที่คุณเป็น หน้าที่ สองร้อยหกสิบสาม วันที่ สามสิบสอง ใช้สิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่คุณ หน้าที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง วันที่ สามสิบสาม ผู้รับใช้ที่แท้จริงเขาทำกันอย่างไร หน้าที่ สองร้อยแปดสิบ วันที่ สามสิบสี่ คิดอย่างผู้รับใช้ หน้าที่ สองร้อยแปดสิบเก้า วันที่ สามสิบห้า ฤทธิเดชของพระเจ้าในความอ่อนแอของคุณ หน้าที่ สองร้อยเก้าสิบหก วัตถุประสงค์ที่ห้า คุณถูกสร้างมาเพื่อปฏิบัติภารกิจ วันที่ สามสิบหก คุณถูกสร้างมาเพื่อปฏิบัติภารกิจ หน้าที่ สามร้อยหก วันที่ สามสิบเจ็ด ชีวิตที่เป็นพยานของคุณ หน้าที่ สามร้อยสิบห้า วันที่ สามสิบแปด ก้าวสู่ภารกิจโลก หน้าที่ สามร้อยยี่สิบสาม วันที่ สามสิบเก้า สร้างสมดุลให้กับชีวิตของคุณ หน้าที่ สามร้อยสามสิบสอง วันที่ สี่สิบ ดำเนินชีวิตด้วยวัตถุประสงค์ หน้าที่ สามร้อยสี่สิบ วันที่ สี่สิบเอ็ด หลุมพรางที่หนึ่ง ความอิจฉาริษยา หน้าที่ สามร้อยห้าสิบ วันที่ สี่สิบสอง หลุมพรางที่สอง ความเป็นที่พอใจของผู้อื่น หน้าที่ สามร้อยหกสิบเอ็ด ภาคผนวกที่หนึ่ง คำถามเพื่ออภิปราย หน้าที่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ภาคผนวกที่สอง แหล่งข้อมูลต่างๆ หน้าที่ สามร้อย เจ็ดสิบเจ็ด ภาคผนวกที่สาม